ป๊าดพี่น้องครับนี่ แม่นผักหยังน้อนี่ครับ โอ้ เป็นตาสอนให้ครับ เอาเบื้องต้นสวัสดีกันก่อนครับพี่น้องครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ มาพบมาพ้อกับพี่น้องป้องปายคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาอยู่หม่องนี้เด้อครับเด้อ ศูนย์พอเพียงนะครับ อยู่บ้านกำพี้ครับ ตำบลกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม พาพี่พาน้องนะครับ มายังศูนย์เรียนรู้ของเพิ่นนะครับ ซึ่งก็มีฐานการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายเนาะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งฐานนี่ครับ นี่ ฐานการปลูกผักปังครับ ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับ ยอดใหญ่เขียวงามดีปานยังครับ เอาครับพี่น้องครับ เฮาย่างไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ อยู่ข้างๆกันนี่ครับ ก็บ่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ปาดทีโท นี่นี่นี่ครับนี่ ผักนี่มีชื่อว่าผักปังครับ เอารายละเอียดต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องประโยชน์ของผักปัง หรือว่าวิธีการนะครับในการปลูกให้ได้ยอดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของพันธุ์ผักปังต่างๆนะครับ และก็นอกจากนั้นนะครับ เฮาสิเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ สำหรับผักปังนี่นะครับ ว่ามีวิธีการในการขยายพันธุ์เป็นแบบใดแน่นะครับ เอาตอนนี้มาพบมาพ้อกับผู้ที่เพิ่นดูแลสำหรับแปลงผักอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ อ้ายทองคูณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับผม อ้ายทองคูณเนาะ ดูแลสวนผักอยู่ศูนย์พอเพียงอยู่หม่องนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เอาก่อนอื่นผมสอบถามแน่ว่าศูนย์อยู่หม่องนี้นี่ พิกัดนี่อยู่บ้านใดก็ครับนี่
อยู่เลากาครับ กำพี้เลากาครับ กับตำบลกำพี้ครับ
ตำบลกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเนาะเป็นศูนย์เรียนรู้บ่อ้ายอยู่นี่ครับ
ครับ เป็นผม ศูนย์เรียนรู้ครับ
โอ้ ครับครับ เอาบัดนี้เฮามาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของผักปังนะครับ ที่ผมให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะ เมื่อกี้นะครับ ก็เลยอยากสิสอบถามอ้ายไส้นะครับ ว่าสำหรับผักปังนี่ เป็นพันธุ์ผักปังใหญ่
ครับ
เป็นพันธุ์ผักปังใหญ่เนาะ
ครับ
สีนี่สีหยังอ้ายไส้ครับนี่
สีเขียวนี่แหละครับ
สีเขียวเนาะสีอื่นมีบ่
ครับ บ่มีครับ
โอ้ ได้ อันที่จริงได้รับทราบว่ามีหลายสีเนาะ แต่ว่าอยู่นี่นี่ปลูกสีเขียวครับพี่น้องครับ เขียว เนาะ เอาบัดนี้ประโยชน์ของผักปังนี่เฮาใช้เฮ็ดหยังแน่ครับผมนี่
ก็หลายอย่าง เอาไปผัด ไปลวก ไปหยังได้ทุกอย่างครับ
เออ คือหมายถึงว่าเอาไปเฮ็ดอาหารนั่นล่ะ
เฮ็ดอาหารนี่แหละ
บัดนี้สามารถสิลวกก็ได้
ครับ
เฮ็ดหยังได้อีกครับ ผัด
ผัดก็ได้
เออ
ใส่พวกแกงพวกอ่อมหยังก็ได้
โอ้ แกงอ่อมก็ได้วันเถาะ เออ ได้สู่อย่างสู่แนวเนาะ
ครับ
เออ นะครับ ซึ่งเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับผักปังเนาะ
มันเป็นสมุนไพร
ครับ
ชนิดหนึ่ง
เป็นสมุนไพรพร้อม
ครับ
โอ้ ครับ
เป็น ครับ พวกโรคไต พวกโรคหยังเนี่ย
โอ้ ครับ ครับ
กินผักตัวนี้ลงไปครับ
โอ้ ครับ ครับ อยากสิสอบถามนะครับ ว่าในการเตรียมแปลงในการปลูกแบบนี้นี่เฮ็ดจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ
โยงแปลงครับ เฮ็ดคันแล้วโยงแปลง เตรียมพื้นที่ไว้เฉพาะ เขาสิเอาพันธุ์มันของมันมาปักครับ
โอ้ หมายถึงว่ายกแปลง เฮ็ดแปลง เฮ็ดเป็น ขึ้นเป็นแปลง
เฮ็ดขึ้นเป็นแปลง
เฮ็ดเป็นหนานเนาะครับเนาะ หนานยาวๆแบบนี้
ครับ
ครับ ครับ ครับ บัดนี้เฮาใส่ส่วนใดครับในการขยายพันธุ์บัดนี้
ใส่ส่วนลำต้นของมันนะครับ
ใส่ลำต้นก็ได้บ่
ครับ ลำต้นเนี่ยเขาหักออกไปนะครับ
โอ้ ติ
ครับ เขาหักออกไปบัดนี้เขาไปเสียบเลยครับ
โอ้ ไปเสียบเลย
ครับ เสียบเป็นแถว เป็นแถวแถวไปครับ
โอ้ ขยายพันธุ์ง่ายตัวครับพี่น้องครับนี่ สำหรับผักปังเนาะ
ครับ นอกจากนั้นครับ เอาเมล็ดของมันนะ เพราะมันเป็นเมล็ดแบบดำๆเหรอครับ
อ๋อ อันนี้เป็นดอกติ
อันนี้เป็นดอกอยู่ครับ
โอ้ หมายถึงว่านอกจากใส่กิ่งในการเสียบแล้ว
ครับ
เฮายังสามารถใส่เมล็ดนะครับ
เนี่ยเมล็ดเนี่ยครับ
เมล็ดเนาะ
นะครับ เออ เนี่ย
นี่มันยังอ่อนๆอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ครับ เพื่อสิขยายพันธุ์นำ
ขยายพันธุ์ไปนำอีกครับ
ครับ นะครับ เอานี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับผักปังนะครับ ที่เฮาเว้าจากันนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของประโยชน์ เรื่องของสายพันธุ์ เรื่องของวิธีการในการปลูกนะครับ รวมทั้งเรื่องของการขยายพันธุ์ต่างๆ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ อ้ายทองคูณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับ ครับ ครับผมครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่สำหรับยอดผักปังเนาะ โอ้ย เบิ่งนะครับ เป็นตาสอนให้นะครับ เทิงใหญ่เทิงอวบนะครับ เป็นตาแซ่บนะครับ สำหรับเมนูต่างๆ ที่เพิ่นเว้าจาไปนะ บ่ว่าสิเป็นการนำเอาไปลวก ไปผัดนะครับ ไปแกง ไปอ่อมต่างๆ ได้นะครับ สามารถที่เอาไปเฮ็ดได้อีกหลายๆ เมนูนะครับ เอาจังใดก็แล้วแต่ผู้ใดที่มีความสนใจเด้อนะครับ ก็สามารถมาเบิ่งได้อยู่นะครับ อยู่หม่องนี้ครับ อยู่ที่ศูนย์พอเพียงครับ บ้านกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนล ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ย ยอดเป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับ